มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ติดป้ายคิดว่า 10 บาท พอจ่ายเงินแทบเป็นลม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับ หลังจากที่ในโซเชียลผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการเผยคลิป หลังจากที่ได้ไปเล่นเกมในงานวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งที่หน้าร้านเห็นป้ายเขียนไว้ 10 บาท ในตอนแรกร้านบอกว่าถ้าร่วงใน 2 ลูก ก็จะเลือกตุ๊กตาได้ทั้งร้านครับ พอทำได้ร้านกลับเปลี่ยนคำพูด บอกต้องได้ 3 ลูก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ ได้แค่ตุ๊กตาตัวเล็กมาหนึ่งตัวครับ ยิ่งไปกว่านั้นตอนคิดเงินพ่อค้าได้คิดเป็นถ้วยละ 50 บาทครับ พอแย้งกลับไปพ่อค้าก็เอาป้ายมาให้ดู ปรากฏว่ามีข้อความเล็กๆ เขียนไว้ด้านล่างสุดว่าถ้วยละ 50 บาท ซึ่งเป็นจุดที่บังสายตาลูกค้า เพราะมีของมาวางไว้เต็มไปหมดครับทำให้ต้องจ่ายเงิน 500 บาทครับ เพราะเล่นไปทั้งหมด 10 ถ้วยทำให้เจ้าตัวรู้สึกเหมือนเสียค่าโง่ และอยากเตือนทุกคนไว้ให้ระวังให้ดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ